พี่น้องครับ วันนี้ก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับต้นกล้วยที่เราจะใช้ต้นกล้วยปีกล้วย ที่เข้าไปหมักเอาไว้สำหรับยืดลำต้นยืดดอกพี่น้อง ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ บ้านปัญญาพารวยก็ กำลังมีต้นกล้วยที่กำลังจะออกปี นะ อย่างนี้ เราก็เตรียมเอาต้น ที่กำลังจะออกปีเนี่ยไปหมัก เพราะว่าอย่างนี้ เวลาเอาไปหมักแล้วมันจะยืดลำต้นยืดดอก ได้ดีกว่า เพราะว่า เขายังออกปีไม่สุดพี่น้องเขากำลังจะออกปี อย่างนี้จะดีกว่าพี่น้อง นี่ผมจะถ่ายดูใกล้ๆ พี่น้องเห็นไหมเนี่ย คือแค่ปีเขาอ้าหน่อยมันจะมีดอกเยอะพี่น้อง ดอกจะอยู่ในนี้เยอะแล้วฮอร์โมนที่ต้นกล้วยเขาอยู่ในเนี้ยมันจะเยอะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะพี่น้อง จะไม่เป็นอย่างนี้ ที่ว่าออกลูกมาแล้วแล้วเราก็ตัดปีกล้วยแล้วก็ตัดแกนกล้วยไปหมัก อย่างนี้อีกอย่างนะพี่น้องสู้อย่างนี้ไม่ได้ นี่ อย่างนี้จะดีกว่าเราตัดเลยตัดต้นกล้วยเลยโดยที่ว่าไม่ต้องให้ออกหวีนะพี่น้องไม่ต้องให้ออกหวี เราเอาแบบนี้เลยนี่ เอาแบบนี้เลยไปหมักพี่น้องมันจะยืด ดอก ยืดลำต้น ได้ดีกว่า แบบนี้พี่น้อง ดีกว่าแบบนี้ พี่น้องลองเอาไปทำดูนะครับ พอดีจังหวะว่าที่บ้านของปัญญาพารวยเนี่ย มีต้นกล้วยกำลังจะออกปีอยู่พอดีก็เลย เอามาลงคลิปให้ดูมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง เป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม นี่ปีมันกำลังอ้าพี่น้องเรายังไม่ให้มันออกลูกเป็นเครือแบบนี้เราไม่ต้องให้ออกแบบนี้ นะพี่น้องเอาแบบนี้เลยไปหมัก จะดีกว่าครับพี่น้องลองดูนะพี่น้อง ผมก็จะทำเหมือนกัน ครับผมจะเอาแบบนี้ไปหมักนะครับ พี่น้อง ส่วน ปัญญาพารวยก็จะนำไปหมักก็จะมีส่วนผสมนะจะไม่ใช้ต้นกล้วยอย่างเดียวพี่น้อง ปัญญาพารวยก็จะไปเอา ดอกบัว ตูมๆ เอาทั้งก้านนะพี่น้อง เอามาคู่กับ ต้นกล้วยลักษณะเนี้ย มันก็จะยืดเหมือนกันนะพี่น้องจะยืดลำต้นยืด ดอกได้ดีเหมือนกันเราใช้ ต้นบัว ดอกบัวพี่น้อง เราเอามาทั้งต้นทั้งก้านมันเลยมะพี่น้องเอามาทั้งหมดเลย แล้วเราก็มาสับรวมกัน กับต้นกล้วยพี่น้อง มันจะยืดได้ดีมากนะสำหรับ เอาไว้ยืดลำต้นยืดดอกพี่น้องก็แยกถังเวลาทำก็แยกถังไว้นะครับ ก็มาลงคลิปให้พี่น้องดูนะ เผื่อว่าพี่น้องอยากทำเหมือนปัญญาพารวยปัญญาพารวยก็จะทำแบบนี้ก็เลย เอามาลงคลิปให้พี่น้องดูเพราะว่าปีกล้วยกำลังออกเนาะ ปีกล้วยอยู่ที่บ้านกำลังออกก็มาทำคลิปให้พี่น้องได้รู้ว่าทำอย่างนี้ก็ได้นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาลงคลิปให้พี่น้องได้ ชมกัน นะครับ ลาก่อนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าปัญญาพารวยจะมาทำคลิป ใหม่ๆให้พี่น้องได้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ